บ้างไหม
สองสาวพูดถึงการมาร่วมงานวันนี้หน่อยโอชิ ร่วมงานวันนี้
ก็หมายถึงร่วมงานวัน
รู้สึกไงบ้างครับ
อ๋อ
นี้ ก็ ก็ดีใจที่ได้มาร่วมงาน เอ่อเปิดตัว
อืม
กับโออิชิอีกครั้งหนึ่ง่ใช่ค่ะ
แคมเปญใช
ซึ่งจริงๆก็ถือว่าเป็นงานคู่ครั้งที่สองที่เรามาร่วมกับโออิชิเลย
โออิชิ
อือหือ
แล้วก็เป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์เจมีไนน์กับโฟร์ทด้วย
ย ใช่ เพราะว่า
เป็นยังไง
อืม
ก็ ก็เห็นความน่ารักของ สอง คนนี้นะคะ เพราะว่าคือเรา หนูอะรู้จักน้องมาตั้งแต่แบบเพิ่งเข้ามา แล้วพอมาเห็นเขาได้อยู่จุดตรงเนี้ย
อืม
แล้วก็ได้ร่วมงานกับแบบโออิชิ
อืม
ที่เขาบอกว่าเขาก็ดื่มมาตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็มาได้เป็นพรีเซนเตอร์ ก็ดีใจกับเขาด้วยค่ะ
ใช่น้องๆน่ารักแล้วก็เก่งมากๆเลยค่ะ
อืม อืมสองสาวเป็นสาวกโออิชิยังไง
ใช
ใช่
บ้าง่
ใช่ค่ะ
ปีที่แล้วที่เราไปร่วมว่าไปทริป
ใช่ เป็นของหนูเป็น
จิ
Zero เป็นทริปใช่
อ่าเออเออ อืมพูดถึงโปเกมอนหน่อยดีไซน์ใหม่แพ็กเกจใหม่
อ๋อ
ที่เขาคอลแลบ
อ่ะพี่มิวชอบอะไร
ชอบอีวุย อีวุยน่ารัก
อีเวยน่ารักเลิฟชอบปิกาจูค่ะคือแบบ
อือฮึ
จริงๆอ่ะ คือตอนแรกอ่ะเลิฟอ่ะ คือชอบรู้จักปิกาจูอยู่แล้วแต่ว่าเพิ่งจะมีฉายาจากแฟนคลับ ว่าแบบหรือว่าช็อตเก่งเพราะว่าชอบช็อต
ว่า อา
feel กับพี่มิวเวลาแบบแฟนคลับมีแบบจะมี moment จิ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ช็อตเขาก็เลยแบบว่าปิกาจูเลยอะไรเงี้ยก็เลย ชอบปิกาจูแล้วน้องก็น่ารักมากเลยค่ะตอนที่น้องหมุนแบบน่ารัก
อืม
เมื่อกี้ เมื่อกี้เต้น
เออเก่งเก่งมากเลยค่ะ
อืมนี่คือ character ที่ชอบในของโปเกมอน
ใช่ใช่ค่ะ
อืมฝั่งนู้นล่ะ ชอบ character ไหน
ของ ของหนูชอบอีวุยค่ะ
อืมยังไงยังไง
ก็น่ารักดี แล้วก็อีกอย่างคือมัน มันจะมีถึงขั้นที่แบบตอนที่มันเปลี่ยนร่างอะ มันจะเปลี่ยนไปหลายแบบ หลาย ๆ แบบ
อืม
แล้วก็เพิ่มสีสันความน่ารักของมัน แล้วมันก็จะมีแบบความสามารถในแต่ละตัวที่ต่างกัน
อือหืออืม
ก็คือ spark joy เวอร์
ใช่ แล้วก็เพิ่มความสดใสใด
เออ
ๆ
อ่าฮะ
ค่ะ
ชอบรสชาติไหนของโออิชิเป็นพิเศษครับ
จริงๆอ่ะเลิฟชอบกินน้ำผึ้งมะนาวค่ะแต่ว่าเมื่อกี้อยู่ในงานกินสีเขียว
อ่ะ เป็นไง
สดชื่นคือแบบอากาศร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบพอได้กินอะไรที่มันเย็นๆแล้วก็ fresh ก็คือสดชื่นมากค่ะ
อืมของนี้ล่ะ
ค่ะ ของหนูก็ชอบน้ำผึ้งมะนาวค่ะ รู้สึกว่ามันเป็นรสชาติที่แบบ ไม่เบื่อ แล้วก็สดชื่น
อืม
เดี๋ยวว่าจะลองไปดูแบบรสชาติอื่น ๆ บ้างค่ะ
อืมอืมอืมโอเคไหมคะอ่ะ
ค่ะ
สองสองสาวเนาะพูดถึงซีรีส์ของเราสองคนหน่อย
อ่า ก็อีกสามวันจะ on แล้วรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะก็คือพวกเราถือว่า เป็นซีรีส์ sapphic เรื่องแรก
ของจี
ของ จี เอ็ม เอ็มที
เอ็ม
วี แบบเต็มเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึก ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ ยี่สิบสามจุดห้า องศาที่โลกเอียงเป็นซีรีส์วัยรุ่นน่ารักใสๆค่ะเป็นแบบ Puppy Love ซึ่งเชื่อว่าทุกๆคนต้องเคยเจอในชีวิตอยู่แล้วค่ะแล้วก็ถือว่า
ใช่
เป็น
มันเหมือน มันเหมือนเป็นแบบ เอ่อ ซีรีส์ที่แบบเหมือนเราย้อนวัยเหมือนกัน เราสองคนก็ย้อนวัย
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่า เอ่อ มันเป็นในวัยที่มัธยมที่ สี่ ใช่ไหม
ใช่ใช่
หนูว่ามัน มันน่ารักในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเล่นด้วย เล่นแบบ มิวเลิฟ อย่างเงี้ย แล้วก็แบบองศาซัน
ใช่
อย่างเงี้ยค่ะ เด็กที่แบบจ๋องแจ๋งมาเจอ
เจิดจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สาวเจิดจ้า
เป็นไงคะตอนถ่ายทำ ทุกคนหลายคนรอคอย
โอ้ขอบคุณ
หนูก็รอนะ
หนูก็จริงๆหนูก็รอแบบว่าจริงๆเราปิดกล้องตั้งแต่
เดือนที่แล้วพฤศจิปะ
พฤศจิไม่ใช่เดือนที่แล้ว
ตุลาพฤศจิเอ้ยขอโทษ
เดือนที่แล้วกุมภาปีที่แล้วใช่ก็คือพฤศเออไม่ใช่พฤษภาพฤศจิก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะเพราะว่าแบบจริงๆเหมือนด้วยซีรีส์เรื่องนี้ค่อนข้างมี
ปีที่แล้วขอโทษค่ะ ใช่มัน
detail แล้วก็เหมือนแบบพี่ฝนตั้งใจมากจริงๆแล้วก็ค่ายเราก็คือตั้งใจมากดีทีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมี detail เยอะทุกอย่างก็เลยออกมาค่อนข้างละเอียดแล้วก็เลยแอบจะช้านิดนึงค่ะแต่ว่าฟินแล้วก็เกินความ
ใช่แล้วก็ คือคือมันจะต้องมี moment ที่แบบแฟนคลับไม่เคยเจอเราสองคนอะต้องได้เจอใช่
อ่าอ่าใช่เกินความคาดหมายค่ะ
เมื่อกี้บอกฟินหมายถึงเราสองคนเล่นเองก็ฟินกันเองใช่ไหม
ใช่ คือหนูอ่ะรู้สึกว่าแบบย้อนกลับไปมสี่แล้วแบบว่ามีแต่แบบเพื่อนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกฟินแบบเออมันคือเรายิ่งเรียนหญิงล้วนด้วยแล้วแบบพอได้กลับไปแบบกับเพื่อนเพื่อนผู้หญิงเยอะๆก็ฟินค่ะ
แล้วเราพอแบบมันจะมีเอ่อซีนที่เราเข้ากันบ่อยบ่อยขึ้นมากกว่าเดิมจากที่ผ่านมานะคะก็ทำให้เราแบบอย่างอย่างตัวหนูเองอะก็จะมีความเขินมันถามว่าฟินไหมมันก็ฟิน <laughs> เพราะเราเป็นฝ่ายที่แอบชอบเขาแล้วอีกอย่างมันคือมันเหมือน
อ่ะ
character ชีวิตจริงที่หนูอะชอบแอบชอบแต่ว่าไม่ค่อยแสดงออกให้เขาได้รู้อย่างเงี้ยแบบปลื้มอะไรอย่างงี้เฉยๆค่ะ
เออค่ะ
เองไปเล่นเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ
อะไรนะคะ
เอาตัวเองไปเล่นไหม
อุ๊ย
อ่ะอ่ะเราเราให้ให้น้องพูดดีกว่าว่าว่าเป็นตัวเองหรือเปล่า
พี่มิวเหรอ พี่มิวพี่มิวเข้ากับองศาแต่องศาจะมีความแบบจ่องแล้วก็มีความโกะกว่าแต่ว่า
แต่พี่มิวว่า
เราว่าตอนที่ถ่ายอ่ะพี่มิวคือองศาเพราะว่าทุกครั้งที่ไปกองอะค่ะจะสะดุดอะไรสักอย่างที่มันไม่ค่อยน่าสะดุดคือแบบพื้นก็ค่อนข้างเรียบนะคะแต่ก็ยังสะดุดได้แล้วก็เลยองศาปะเนี่ยองศาหนึ่งร้อยเปอร์
ไม่เข้า character ไงเดี๋ยว <laughs> อย่างของน้องเลิฟก็แน่นอนว่าเขาสดใสอยู่แล้วนะคะยิ่งเป็นเอ่อซันที่แบบ
ตั้งแต่เช้า
shine ออกมาก็ดึงดูดเอียง
เออโลกเอียงค่ะ
ยังเยอะไหมคะยังเยอะไหม
ก็
อยาก
<laughs> เยอะอยู่เยอะอยู่ค่ะ
สิง
เชิญชวนคนที่อยากจะร่วมแคมเปญไปญี่ปุ่นกันหน่อยได้ไหมครับกับโออิชิ
เชิญชวนแคมเปญไปญี่ปุ่นเชิญชวนแคมเปญไปญี่ปุ่นนะ
เพื่อเชิญชวนลุ้นลุ้นอะไรเงี้ย
เชิญชวนแฟนๆให้ลุ้นให้ร่วมกิจกรรมมัน
อ๋อ ค่ะก็ได้ได้เลยใช่ไหมคะ
อ่ะ
ก็ก็
โอเค
ก็เอ่ออย่างเนาะเอ่อโออิชินะคะก็จะมีแคมเปญใหม่ที่เปิดตัวมานะคะก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนนะคะมาร่วมลุ้นกิจกรรมแล้วก็ไปเที่ยวทริปญี่ปุ่นด้วยกันกับน้องโฟร์เจมีไนน์ค่ะ
ใช่ เราก็อยากไปนะคะ
หนูไปด้วยได้ไหมอะ
อยากไปเที่ยวอ่ะ
ถ้างั้นเราต้องส่งแล้วนะเราถ้างั้นเราก็ต้อง
หนูต้องซื้อ
หนูต้องหนูต้องลุ้นลุ้นเหมือนกันอุ้ยขวดมันมีขวดใหญ่
เอ้ยเดี๋ยวหนูไปไปหยิบมาได้ไหมเฮ้ยพี่มิวเมื่อกี้เราลืมเรากินโออิชิเราลืมฝา
อ๋อลืมฝา ขอไปอ่ะขอไปเคาน์เตอร์
ไม่เป็นไรกินใหม่กินใหม่
เขาน่าจะเก็บไปแล้วอะ
กินใหม่เพราะเราก็มีสิทธิ์เป็นผู้โชคดี
โอเคถึง
ใช่
หนึ่งในล้าน
<laughs> แรงมาก
เออ
ได้ค่ะ ใช่ ก็ฝาก ยี่สิบสามจุดห้า องศาที่โลกเอียงด้วยนะคะ อีก สาม วันเท่านั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ on ทุกๆวันศุกร์นะคะ เวลาสองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ค่ะ จีเอ็ม
แล้ว
เอ็ม ที วี ยี่สิบห้า
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ถูกแล้ว
<laughs> ไปขออีกรอบได้ไหมอะ
พี่มิว
เอาเลยเอาเลย
เอาใหม่ โอเค หนึ่ง สอง สาม อ่ะ
ค่ะยังไงก็ขอฝากทุกๆวันศุกร์นะคะ เวลาสองทุ่มครึ่งค่ะทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ที่ไหน
Netflix ค่ะ ทาง
ใช่
ทาง Netflix สามทุ่มครึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค อ่ะ insert ลูก